ก่อนจะเข้าเรื่องการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวขอมาคุยกันเรื่องการเมืองซะหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ รู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ จากการที่พี่ก็ได้ไปเลือกตั้งมานะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเขตบ้านของพี่ก็อยู่แถวกทมเนี่ยแหละค่ะ ก็ เหมือนเดิมนะคะ ก็เลือกเป็นพรรคส้มนะคะ ก็สสก็คือพรรคส้ม นะคะ แล้วก็ผลก็ออกมาแล้วนะคะว่าจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสีส้มทั้งหมดเลย ก็เป็นที่น่ายินดีทีเดียว แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจมากนะคะ ที่ทำไมกันนะ ทำไมพรรคส้มถึงไม่ชนะนะคะ ซึ่งก็มีหลายเหตุปัจจัย เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะพาไปเล่นกับตัวสยุมศรีแล้วก็ศิษย์พี่เยเสี่ยวชิงนะคะ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองนางนะคะ ก็ได้จีบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พามาเดทกันนะ เดี๋ยวจะพาไปขี่ม้าด้วยกันด้วยนะคะ ซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าสามารถที่จะขี่ม้าตัวเดียวกันได้นะ ระหว่างสยุมศรีกับศิษย์พี่เย่นะคะ จะไปซ้อนม้าตัวเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเดทหวานๆระหว่างสองคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้งคู่นะคะ เขาเดทกันไปที่ร้านขายโคม ในบรรยากาศยามค่ำคืนในเมืองหางโจวกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปทะเลสาบซีหู แล้วก็ไปขี่ม้าเล่นนะคะ เดี๋ยวดูร้านโคมไปก่อนนะคะ ขอคุยเรื่องการเมืองหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน มันทนปล่อยไปไม่ได้จริงๆนะคะ ไหนๆช่องพี่ก็เป็นของพี่นะคะ ก็ อยากจะคุยให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่นะคะ เขตไหนจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ เป็นที่น่าเสียดายแล้วก็เป็นที่น่ากังวลมากๆเลยที่ตอนนี้ การทุจริตนะคะของกกต.เนี่ยมันก็ชัดเจนมากๆและเราไม่สามารถที่จะไว้ใจคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยที่กกต.ทำเนี่ยจริงๆมันผิดกฎหมายด้วยนะคะ แทบทุกอย่างเลยนะคะที่ได้ปกปิดนะคะหลายๆเขตเลย พี่เชื่อเลยนะ พี่คิดเลยนะว่า จะต้องมีหลายเขตในหลายจังหวัดที่ถูกซื้อนะคะด้วยเงินสีเทานะคะด้วยความทุจริตนะคะของพรรคนักการเมืองนะคะที่ชนะมาในครั้งนี้นะคะของพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะสีน้ำเงินสีแดงสีต่างๆเนี่ยมีการซื้อเสียงแน่นอนนะคะ 100% แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีการทุจริตนะคะในหน่วยงานของภาครัฐในหลายๆแห่งที่ทำให้เกิดผลแบบนี้ออกมานะซึ่งใครที่อยู่อีกฝ่ายตรงข้ามกับพี่นะก็อาจจะ ก็คืออยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพรรคส้มนะหรือว่าจะต่อต้านเราก็ตามแต่เนี่ยแต่เรารู้สึกว่า เรามีสิทธิ์ใช่ไหมคะในการที่เราไปใช้ในการเลือกตั้งและถ้าเกิดว่ามันเกิดการทุจริตขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่เราจะปกป้องสิทธิ์เหล่านั้นนะในเมื่อผลนะคะมันจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้แต่มันมีการโกงเกิดขึ้นมันมีความทุจริตคอร์รัปชันมันมีทุกอย่างเกิดขึ้นและประชาชนรู้และต้องการการตรวจสอบหน้าที่ที่ถูกต้องของกกต.นะคะของหน่วยงานที่จัดการเลือกตั้งเนี่ยหน่วยงานรัฐต่างๆจะต้องให้ความร่วมมือกับประชาชนในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่า มันมีการโกงจริงๆ ที่มีหลักฐานแล้วขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ให้ประชาชนหรือทุกๆคนเนี่ยทำการพิสูจน์ในประเทศเนี่ยมันจะเกิดผลยังไงขึ้นนะคะคุณก็รู้ว่ามันจะเป็นรางร้ายยังไงบ้างมันจะเกิดผลอะไรบ้างถ้าเกิดคุณปกปิดและไม่ให้อำนาจกับประชาชนนะคะโดยอ้างว่ามันเป็นอำนาจของกกต.หรืออำนาจของใครก็ตามแต่เบื้องบนที่สั่งลงมาก็ตาม มันจะเกิดผลอะไรขึ้นนะคะซึ่ง อำนาจมันควรจะอยู่ในมือของทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ในของมือของประชาชนนะคะประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ เห็นการทุจริตไม่ชอบนะคะด้วยกฎหมายหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงก็ตามเรามีสิทธิ์ที่จะเปิดโปงแล้วก็เรียกร้องนะคะขอความเป็นธรรมขอให้สิทธิ์ที่เราได้เลือกตั้งไปมันได้รับความยุติธรรมหรือว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเลือกตั้งกันไปอ่ะแล้ว บัตรที่ใช้นับคะแนนเนี่ยกลายเป็นอย่างอื่นหรือว่าคะแนนนะคะถูกปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปนะคะมันจะเกิดผลยังไงขึ้นนะคะแบบนี้มันไม่ได้นะคะทุกคนนะคะก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดในการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า เอกสารนะคะ ต่างๆที่ใช้ในการเลือกตั้งนะคะไม่ควรจะหลุดกระเด็นอยู่ในถังขยะอยู่ที่อื่นนะคะนอกจากในหีบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากกต.เนี่ยมีการทุจริต ตัวเลขไม่ตรงกันหรือเปล่าที่ประชาชนต้องการเรียกร้องให้มีการนับใหม่แล้วก็อยากเลือกตั้งใหม่แล้วก็อยาก ทำระบบอื่นขึ้นมาเพราะว่าระบบการเลือกตั้งในไทยมันพังมากเลยนะเท่าที่พี่เห็นนะแล้วก็ ถ้าตัวเลขมันไม่ตรงกันนะคะ ระหว่างผลแล้วก็คะแนนแล้วก็ใบ บัตรจริงที่เลือกเนี่ยบัตรจริงอยู่ไหนที่เลือกนะคะที่นับกันมานะคะ ถ้ามันไม่ตรงกันนะมันหมายความว่ายังไงคะทุกคน ก็หลายๆเขตก็คือนับใหม่แล้วก็ไม่ตรงไปแล้วด้วยนะคะอย่างเช่นที่ปทุมธานีอะไรแบบนี้แล้วก็ล่าสุดที่ชลบุรีเขต1ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สุพรรณบุรีอีก มันเกิดอะไรกันขึ้นทุกคน มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วหรือเปล่าแต่เรา ได้โอกาสแล้วหรือเปล่าที่เราจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเคนะคะแล้วก็ การที่ให้รอ2วัน3วันอะไรเงี้ยในการจะเปิดหีบแบบมันไม่ควรที่จะมาต้องให้รอนะคะ แล้วการที่คุณไปใช้สายเคเบิลปิดหีบหรือว่าคุณใช้เทปปิดหีบที่ใส่บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วมันไม่ควรทำได้นะคะ มันไม่ควรทำได้แล้วก็ไม่ควรที่จะมีใครมามีอำนาจบังคับว่าไม่ให้เปิดหีบแล้วก็นับใหม่เลยในเมื่อถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันบริสุทธิ์ขาวสะอาดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกลัวนะคะทุกคนจริงๆ นะคะ แล้วก็นะ กกต.เนี่ยพี่รู้สึกว่าในหน่วยงานของรัฐในหลายจังหวัดนะคะพี่รู้สึกว่ามันมีการกระทำผิดกฎระเบียบของการเลือกตั้งของรัฐธรรมนูญนะแล้วก็ผิดกฎหมายมากๆเลยซึ่งควรจะต้องติดคุกด้วยซ้ำนะทุกคน เจ้าหน้าที่เหล่านั้นนะคะ ที่มันก็ รู้แหละว่ามันมีการปลอมแปลงมีอะไรที่มันเทาๆอยู่อะนะคะทุกคน แต่ทำไมล่ะคะทำไมเราถึง มันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะทุกคน มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ก็เท่านั้นเองนะ ก็คือว่าเอกสารหลายอย่างนะคะ ถ้าค้นดูถ้าเกิดว่าเขา ทำลายหลักฐานไม่ทันน่ะ เราก็คงจะเจออะไรเยอะกว่านี้นะทุกคน พี่คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็นะคะทุกคน จริงๆแล้วในหีบ จริงๆแล้วในหีบที่ใช้ในการเลือกตั้งนะคะ ควรจะมีบัตรนะคะในการเลือกตั้งที่เป็นบัตรที่กานะคะของประชาชน แล้วก็ควรจะมี การนับคะแนนแล้วก็ผลสรุปของการนับคะแนนใช่ไหมคะ อยู่ในหีบเหล่านั้นนะคะ แต่ถ้ามันหลุดไปอยู่ที่อื่นแล้วอะคุณจะมาอ้างว่าคุณทำวัสดุอุปกรณ์หล่น พลาดไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะคะ มันคือการเลือกตั้งนะคะ ระดับประเทศนะคะ มันคือทำอย่างนั้นมัน คุณต้องโดน คุณต้องได้รับโทษแล้วอะ ที่สาหัสเลยด้วยอะ มันไม่ใช่แค่โทษธรรมดา นะ แล้วคือการปิดผนึกหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันสำคัญมากนะ คุณต้องใช้สายเคเบิลแล้วคุณต้องเซ็นทับ ไม่ใช่ว่าคุณใช้หีบใช้กาว ไม่ใช่ว่าคุณใช้เทปใช้กาวอะไรมาปิดนะคะ มันไม่ได้นะคะ แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าผลกับใบจริงที่นับใหม่เนี่ยไม่ตรงกันนะคะ อันนี้คือโทษทุจริตนะคะ ไม่ควรจะปล่อยไปเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ควรจะว่าให้อภัยนะคะ ไม่ควรเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันคือ ส่อเขาชัดเจนนะคะ ว่าทุจริตมันไม่ได้ส่อเขาหรอก มันคือทุจริตชัดเจน ก็ถ้าคะแนนมันไม่ตรงก็คือคุณทุจริตไง แค่นั้นแหละ ไม่มี ความหมายอื่นนะคะ คุณควรจะได้รับโทษนะคะ เจ้าหน้าที่อ่ะ ที่กระทำการทุจริตณในหน่วยเลือกตั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่พวกคุณควรจะได้รับนะคะ ณไหนจะตัวเลขอะไรที่ไม่ตรงกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ มีอะไรกระดงกระเด็นกระดอนออกมานะคะ ที่มันประหลาดมากนะคะทุกคน และจริงๆก็ ต้องมีผู้ตรวจการในการเลือกตั้งด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเขาอยู่ไหนและทำงานยังไงกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็นั่นสิคะ ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันดูก็รู้นะว่าเจตนานะ ที่ปกปิดซ่อนเร้นเนี่ยหลักฐานแล้วก็บัตรเลือกตั้งแล้วก็ผลคะแนนแล้วก็ไม่โปร่งใสเนี่ยต่างๆ เจตนาเขาต้องการอะไรทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะผลเลือกตั้งมันออกมาแบบนั้นเนี่ยมันน่าสงสัยมากๆเลย <laughs> มันน่าสงสัยมากๆแล้วอะนะหรือว่าใครจะบอกว่าคุณเลือกพรรคน้ำเงินแต่คุณ รู้สึกว่าทุกอย่างมันโปร่งใสคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรอ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรอในเมื่อปทุมธานีเขต7ก็ทำให้เห็นแล้วอะว่ามันโห คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะคะมันเปลี่ยนมันผิดไปมากเลยอะ แล้วไหนจะอิทธิพล ของนักการเมืองเทาที่ในแต่ละเขตหลายจังหวัดที่พรรคนักการเมือง นั่นแหละที่คุณรู้อะเมืองที่คุณก็รู้อะค่ะที่เข้าไปควบคุมในทิศทางเหล่านั้นน่ะ คุณคิดว่าบัตรที่คุณเลือกไปอะมันจะได้รับ สิทธิ์เหล่านั้นจริงๆอย่างที่เราได้การเลือกและได้เป็นคะแนนที่นับจริงๆไหมอะหรือว่ามัน มีบัตรเขย่งมีบัตรอะไรต่ออะไร มีอะไรเข้ามาผสม นะคะพี่คิดว่ามันแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วอะ ซึ่งเราจะทำยังไงที่เราจะแก้ไขตรงนี้ นะ ที่จะต้องรื้อระบอบเก่าทั้งหมดนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงกันนะคะ เราก็ต้องไม่เงียบนะคะทุกคน นะคะตอนนี้สยมศรีพาศิษย์พี่เยว่เสี่ยวชิงไปขี่ม้านะคะอาจารย์พี่หัวร้อนมากเลยนะคะทุกคนในเรื่องของการเมืองนะเลยอดพากย์การ์ตูนเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว จะพาสยมศรีกับศิษย์พี่เย่มาจีบกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็ เดี๋ยวจะพูดอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะคะก่อนที่จะไปการ์ตูนแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนแบบว่าบางคนอาจจะมาดูการ์ตูนนะคะ ก็รู้สึกว่านะคะนี่นะคะขี่ม้าด้วยกันแล้วนะคะโรแมนติกนะไปเดทท่ามกลางตลาดนะคะในเมืองหางโจวยามค่ำคืนไงล่ะ
当心些，
เท่าที่เห็นนะรู้สึกว่า
莫又摔下马了。
กกต.
知道了，知道了，
อะไรแบบนี้เนี่ยหน่วยงานอะไรพวกนี้ที่จัดการเลือกตั้งดูแลการเลือกตั้งเนี่ย
师姐你就放心吧。
ไร้คุณสมบัติมากๆเลยอ่ะที่จะเป็นกรรมการในการจัดการเลือกตั้งนะก็แค่หีบแล้วก็ผลคะแนนเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันดูแลกันไม่ได้อ่ะ
骑行时当心些，
เหมือนกับ ไม่มีความรับผิดชอบเลยแล้วก็ทำอะไรผิดพลาดผิดระเบียบผิดกฎหมายอ่ะ
莫又摔下马了。知道了，知道了，师姐你就放心吧。
แบบนี้ มันจะไว้ใจได้ยังไงทุกคน เราจะวางใจได้ยังไงว่าเฮ้ยเราไปเลือกตั้งเราเสียเวลาชีวิตเราไปเลือกตั้งอ่ะ และมันต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้อ่ะมัน ไม่โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันพังอะค่ะหลายๆอย่างมันแบบมันพังทั้งบัตรเบิดทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย โอ้โหมันพังค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคน ก็อย่างที่รู้กันนะคะ อำนาจนะคะที่อยู่นะคะ เบื้องหลังนะ ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่านะคะเนี่ยไม่รู้จะพูดคำนั้นได้หรือเปล่า แต่ทุกคนอาจจะรู้นะอาจจะฟังเสียงพี่แล้วอาจจะเข้าใจได้นะคะโดยปริยายนะคะ ว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใครค่ะ เอาล่ะค่ะ ก็เลยตอนนี้นะคะเลยไม่รู้นะคะสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะยังไม่รู้ว่ายังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวติดตามข่าวกันไปต่อแล้วกันนะคะว่าจะมีใครเปิดอะไรออกมาเปิดเผยสิ่งใดออกมาแล้วก็การเคลื่อนไหวของแต่ละจังหวัดนะที่น่าชื่นชมนะคะไม่ว่าจะที่ชลบุรีที่สุพรรณบุรีที่ปทุมธานีหรือว่าที่ไหนก็ตามที่จะลุกขึ้นมา ตรวจสอบดูแลนะคะ ในภาคประชาชนที่เราต้องดูแลกันเองประชาชนต้องมาตรวจสอบกันเองแล้วอะเพราะว่าหน่วยงานของรัฐแล้วก็ กกต.อะไรพวกนี้เนี่ยมันคือ
骑行时当心些，
ไม่น่าเชื่อถืออย่างร้ายแรงนะคะ
莫又摔下马了。
แล้วก็ไม่สมควรนะคะเจ้าหน้าที่นะคะไม่สมควรที่จะ
知道了，知道了，师姐你就放心吧。
อยู่ในหน้าที่อะเอางี้ดีกว่านะ ถ้าทำกันขนาดนี้มันเกินไปมากจริงๆนะ แล้วคือมัน เราสามารถจับได้แล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าอาจจะเป็นการดีนะคะ ที่เรื่องมันแดงออกมานะทุกคน เพราะฉะนั้นเขตไหนเขตอะไรอ่ะ ใครจะลุกฮืออ่ะ ใครจะ เรียกร้องต้องการให้นับใหม่เนี่ย ก็ขอสนับสนุนเลยแล้วกันนะคะ
卜算命运，
เพราะว่าอย่างน้อยถึงอาจจะไม่ได้ทุกเขตที่มีการนับใหม่
预知吉凶。
หรือว่าอาจจะไม่ได้เลือกตั้งใหม่ หรือจะเลือกตั้งใหม่อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่ประชาชนออกมาแสดงพลังเนี่ย มันก็คือ เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นอำนาจของประชาชนที่ เราอยากจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ที่เราใช้สิทธิ์ใช้เสียงทางการเมืองนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองระบบบริหารภายในประเทศ แล้วก็ที่จะ ทำให้ประเทศของเรามันคอร์รัปชันน้อยลงอ่ะ มันแบบเป็นสีเทาน้อยลงได้ไหมอ่ะให้มันเป็น
我有说下马了。知道了，知道了，
ความทุจริตมันน้อยลงได้ไหมอ่ะเพื่อลูกหลานได้ไหมอ่ะ
师姐你就放心吧。
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยกันนะคะ คือจริงๆแถบเขตบ้านพี่เนี่ยก็คือสีส้มนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างจะโล่งใจนะคะ ค่อนข้างจะโล่งใจ แต่ก็คือถ้านับแล้วมันก็เป็นสีส้มทั้งจังหวัดที่มีอยู่ไม่กี่จังหวัดในณตอนนี้นะคะ ที่เป็นสีส้มทั้งจังหวัดอ่ะ คือมันก็อาจจะมีคะแนนที่คนเลือกมาจริงๆแหละ แต่มันก็ สังเกตเห็นได้แล้วนะคะว่า มีอะไรที่ไม่ปกติเลยนะคะ ซึ่งก็ พูดใช้คำว่าโกงก็ได้นั่นแหละนะคะ ทุกคน คำว่าโกงตัวใหญ่ๆเลยแหละนะคะ นั่นแหละนะคะ โอเค ก็วันนี้คุยการเมืองประมาณเท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปเดทกับศิษย์พี่แล้วก็สยมศรีกันสักนิดนึงปิดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก็น่าจะเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วล่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ ยังจะคุยเรื่องการเมืองอีก อาจจะหลายคลิปก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า อยากเก็บตกอะไรกันนะคะ ก็มาคุยสนุกๆกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าใครรอดูการ์ตูนก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไปพากกันเลยค่ะ พาศิษย์พี่เย่ไปเที่ยวกัน ศิษย์พี่เย่ วันนี้ข้าพาท่านมาขี่ม้าเที่ยวกับข้านะ ที่หังโจวอ่ะ ท่านชอบไหมล่ะวันนี้ แล้วเมื่อคืนเราก็ไปที่ตลาดโคมกันด้วยอ่ะ
齐行是当心些，
ข้าดีใจมากเลยนะที่ท่านมาอยู่กับข้า
我有说下马了。
ในวันนี้อ่ะศิษย์พี่เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน
知道了，知道了，师姐你就放心吧。
ข้าคิดถึงท่านมากเลยจริงๆ วันนี้ข้าก็พาเจ้าสีนินนะ มาวิ่งเล่นที่หังโจว วิ่งเล่นออกกำลังกาย แล้วก็พาศิษย์พี่เย่เสี่ยวชิงอ่ะมาซื้อของด้วย ศิษย์พี่อยากได้อะไรไหมล่ะ เดี๋ยวข้าจะแวะดูให้นะ ข้าไม่อยากได้สิ่งใดหรอก แค่ได้มานั่งขี่ม้ากับเจ้า มาซ้อนท้ายเจ้าบนม้าตัวเดียว พี่ก็มีความสุขแล้วล่ะ แต่เจ้าต้องขี่ม้าระวังระวังหน่อยนะ จะเป็นอันตรายได้เข้าใจไหมหยุม ข้ารู้แล้วล่ะนะศิษย์พี่หญิงเย่ ข้าขี่ม้าระวังที่สุดอยู่แล้ว ก็เพราะว่าข้ามีท่านซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังแบบนี้ ข้าจะขี่ไม่ดีได้ยังไงอ่ะ และดูกระโปรงศิษย์พี่ดิ ข้าชอบมากเลยนะชุดเนี้ย ศิษย์พี่หญิงเย่ ข้ามีความสุขเหลือเกินอ่ะวันเนี้ย ดูดิมีคนจุดพลุให้เราด้วยหรือเปล่าเนี่ยที่นั่น เขาก็แค่จุดของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเราซะหน่อย ทำไมเจ้าต้องยินดีขนาดนั้นด้วยล่ะ แต่พี่ก็ดีใจนะ นานๆเราจะได้เจอกันสักที ให้ข้าอยู่ใกล้ชิดเจ้าแบบนี้ พี่ก็อุ่นใจว่าเจ้ายังปลอดภัยอยู่ ในยุทธจักรที่เจ้าได้เดินทางไป พี่แค่เป็นห่วงเจ้าว่าเจ้าจะทำอะไรไม่ระวังก็เท่านั้น เพราะเจ้ายิ่งเป็นเด็กอยู่ด้วยอ่ะ ข้าไม่ได้เป็นเด็กนะศิษย์พี่ ที่ข้ามาหาศิษย์พี่วันเนี้ย ข้าแค่ดีใจนะที่ข้าได้มาขี่ม้ากับศิษย์พี่แล้วก็
骑行时当心些，莫要摔下马了。
ข้าซื้อชุดให้ศิษย์พี่ใหม่หวังว่าศิษย์พี่จะชอบนะเนี่ยกระโปรงมันเข้ากับม้าพอดีเลยอ่ะ
知道了，知道了，师姐你就放心吧。
เข้ากับเจ้าสีนินเลยนะ ศิษย์พี่อยากดูหน้ากากร้านนี้ไหม หรือว่าท่านอยากจะมาซื้อต้นไม้ดีล่ะ ในหางโจวเนี่ยตลาดเขาขายของหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวข้าพาไปดู ศิษย์พี่กอดดีๆนะ เดี๋ยวตกม้าไปอ่ะ กอดเอวข้าแน่นๆนะ สีนินมันเกิดคึกขึ้นมา มันอาจจะดีดศิษย์พี่หญิงเย่อะตกม้าก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องกอดเอวข้าไว้ให้แน่นๆเลยนะ กอดห้ามปล่อยด้วย พี่รู้แล้วเลยนะ เจ้าขี่ม้าระวังดีๆนะ เราก็มาถึงริมน้ำกันแล้ว เจ้าระวังจะทำม้าตกไปในน้ำล่ะ เดี๋ยวเจ้าก็จะเปียกหมด และหมาของเจ้าก็ด้วยนะ เจ้าหางไฟเนี่ย ดูสิ มันเอาหางไฟมาใกล้พี่ด้วย พี่หญิงเย่ร้อนหรือเปล่าอ่ะ เจ้าหางไฟเจ้าอย่าเอาหางไปใกล้หน้าตาของศิษย์พี่อย่างนั้นสิ พี่ลงไปในน้ำดีกว่า เรามาว่ายน้ำเก็บบัวกันดีไหมศิษย์พี่หญิงเย่ หยุมสีเจ้านี่แล้วก็ เจ้าทำให้ข้าต้องเปียกปอนหมดเลยนะ พาข้าลงมาในน้ำทำไมล่ะ
会被小心收拢在箱子里的，
เช่นนี้มันจะดีหรอ เดี๋ยวเจ้าหางไฟก็จมน้ำหรอก
应该也是谁的珍藏。
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่จะขึ้นฝั่งแล้ว อย่าเพิ่งเลยสิพี่หญิงเย่ เรามาว่ายน้ำเล่นด้วยกันก่อนเนี่ย ข้าจะว่ายรอบตัวท่านเช่นนี้ ข้าได้ทรงผมมาใหม่สีขาวไม่เห็นเหรอว่า
你怎么跑水里去了？
ข้าไปย้อมผมเป็นสีขาวมาแล้วอะ ศิษย์พี่ชอบหรือเปล่าทรงเนี้ย เราว่ายน้ำเล่นกันก่อนนะ อากาศร้อนจะตาย ข้าว่ายน้ำเล่นกับท่านข้างกายท่านไงล่ะ ท่านไม่ชอบหรอ เดี๋ยวเรามาดูปลาด้วยกันนะ แล้วก็ข้าจะพาท่านไปเก็บบัวในบึงด้วย นี่บรรยากาศดีแบบเนี้ย เหมือนว่าข้าได้มาออกเดทกับท่านเลยนะศิษย์พี่ พวกเราได้มาเที่ยวด้วยกัน2ต่อ2ไงล่ะ ไม่มีใครอื่นน่ะ ท่านว่ายน้ำตามข้ามาสิ เจ้าก็ชอบทำตัวสนุกเป็นเด็กอยู่เรื่อยเลย พี่บอกให้เจ้าระวัง นั่นเพราะว่าข้าแค่เป็นห่วงเจ้านะหยุม รอพี่ด้วยสิ เจ้าอย่าเพิ่งว่ายไปไกล เจ้ารู้ว่าพี่เป็นห่วงเจ้า ก็ชอบทำตัวเล่นให้ข้าเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย ระวังหมาของเจ้าจะจมน้ำด้วยนะ เจ้าหางไฟมันเก่งจะตายไม่จมหรอก ศิษย์พี่ว่ายตามข้ามาดีๆ เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งที่ศาลาตรงนั้นด้วยกัน ข้าอยากจะพาท่านมาดูบรรยากาศโรแมนติกแบบเนี้ย เนี่ยในเมืองอ่ะ ที่หางโจวนะ วันนี้ดีใจจังได้ขี่ม้ากับศิษย์พี่ด้วยอ่ะ ถ้าใครกดแล้วมันไม่ขี่ก็ลองกดอีกทีก็ได้นะทุกคน แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำได้ยังไงอ่ะ อาจจะเพราะว่าค่าความชอบมันเยอะแล้วมั้ง 3,600 แล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ศิษย์พี่หญิงเย่เรามาถ่ายรูปกันเถอะ นี่มีผีเสื้อบินผ่านด้วย กลิ่นกายของศิษย์พี่หญิงเย่ช่างหอมจริงๆ ไม่ว่าข้าจะพานางไปที่ใด ก็มีผีเสื้อรุมล้อมอยู่ตลอด แบบนี้ข้าชักจะหึงผีเสื้อซะแล้วสิ วันนี้ความจริงข้าจะมาสารภาพรักกับศิษย์พี่ ข้าก็เลยพานางมาเที่ยวเลยนะ ไม่รู้ว่านางจะตอบรับความในใจของข้าหรือเปล่า ตัวข้าเองก็ยังไม่อยากพูดไปอ่ะ ตอนนี้จะพูดเลยดีหรือเปล่านะ ถ้าศิษย์พี่ได้รู้ความในใจ นางจะโกรธเกลียดข้าหรือเปล่า ข้าไม่อยากต้องแยกจากนางเลยอ่ะ ศิษย์พี่เดี๋ยวข้าจะต้องไปในที่ไกลแสนไกลอ่ะ ข้าจะไปประท้วงอ่ะ ศิษย์พี่ข้าจะกลับประเทศไทยแล้วนะ เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักก็ได้อ่ะ ท่านจะคิดถึงข้าไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอกันนานๆท่านจะลืมข้าใช่ไหม ข้ามีเรื่องอยากจะบอกกับศิษย์พี่นะ เจ้าจะไปจริงๆเหรอ เจ้าอย่าไปไหนนานแล้วก็อย่าไปไหนไกลนะ เจ้าต้องรู้ว่าพี่เป็นห่วงเจ้ามาก แต่ถ้าเจ้าตัดสินใจที่จะไป พี่ก็คงห้ามเจ้าไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าข้ารู้ว่าเจ้ามีอิสระเป็นของตนเอง พี่ก็ได้แค่เป็นห่วงเจ้าอยู่ไกลๆ พี่จะคิดถึงเจ้าเสมอ พี่จะไม่มีทางที่จะลืมเจ้าหรอกนะ แต่เจ้าต้องรีบกลับมาหาข้ารู้ไหม อย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว พี่เองไม่อยากจะแยกจากเจ้า สยุมสี ขี่ม้าระวังหน่อยสิ เดี๋ยวม้าก็ตกน้ำอีกหรอก เจ้าสีนินไม่ตกน้ำแล้วล่ะ แต่ถึงตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันดำน้ำได้อะข้าพาศิษย์พี่ว่ายน้ำอีกก็ได้อะแต่ข้าก็จะไม่แกล้งท่านแล้ว เดี๋ยวเรามาหาที่สงบสงบอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ดีกว่า ข้าควรจะไปสารภาพรักกับนางที่ไหนดีนะ ไม่รู้สิ ข้าหาสถานที่นั้นไม่เจอสักที อาจจะเป็นเพราะว่าใจข้ามันไม่กล้าพอ ถ้าใจข้ากล้าหาญกว่านี้ อาจจะบอกรักนางได้อย่างเต็มปาก แม้ว่าจะถูกปฏิเสธก็ตามนะ แต่ข้าจะควรจะทำยังไงดีล่ะ เพราะว่านายยังเห็นข้าเป็นศิษย์น้องอยู่เลยอะหรือว่าบางทีเราต้องห่างกันสักพักหนึ่ง เผื่อศิษย์พี่จะรู้ใจบ้างว่านางรู้สึกเช่นไรกับข้า มันจะเป็นไปได้ยังไงอะในเมื่อเราต่างก็เป็นหญิงเหมือนกันน่ะ แบบนี้นางจะรับรักข้าได้เหรอ ถ้านางมีชายที่ชอบในใจแล้ว ข้าก็อกหักนะสิ หรือบางทีข้าไม่ควรจะพูดไป ข้าพูดไปศิษย์พี่ต้องไม่เข้าใจแน่ๆเลย
了。知道了，知道了，师姐你就放心吧。
ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้เราสองคนก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไปได้ แต่ถ้าข้าบอกไปแล้วว่าข้าชอบนาง พวกเราจะเป็นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าศิษย์พี่ไม่รับรักข้า เราจะเป็นศัตรูกันหรือนางจะเกลียดข้าหรือเปล่า หรือนางจะหนีข้าไปเรื่องนั้นทำให้ข้ากังวลมาก ถ้าพวกเจ้าเคยแอบรักใครสักคนเช่นนี้ และคนคนนั้นเป็นศิษย์พี่ของพวกเจ้าที่เหมือนดังพี่สาว ที่นางเห็นข้าเป็นน้องสาวมาโดยตลอด พวกเจ้าคงจะเข้าใจอ่ะ ศิษย์พี่อยากได้พัดไหมล่ะ เดี๋ยวข้าซื้อให้ ตรงนี้ก็มีขายของนะ ศิษย์พี่อยากกินอาหารหน่อยไหม ข้าจะพาท่านไปที่ร้านอาหาร หรือว่าท่านอยากจะซื้อภาพวาด
折扇，
อยากกินบะหมี่ไหมล่ะตรงนี้ก็มีนะร้านบะหมี่อ่ะ
快过来买盏花灯笼，新年张灯结彩，喜气盈门。
หรือว่านี่ไงร้านโคมไฟที่เรามาเมื่อคืน มีคนเชิดสิงโตด้วยนะได้ข่าวว่าใกล้ตรุษจีนแล้วนี่ ศิษย์พี่ ข้าไม่รู้ว่าควรจะไปที่ใดดีถึงจะกล้าหาญที่จะพูด ความรู้สึกของข้าที่จะบอกท่านน่ะ เจ้าอยากจะบอกอะไรกันแน่ เจ้ามีอะไรจะบอกข้ามาตั้งนานแล้ว ที่เจ้าเคยพูด และในวันนี้ก็เช่นกันแต่เจ้าไม่บอกข้าสักที ที่นี้ศิษย์พี่จะน้อยใจแล้วนะ เจ้ามีอะไรควรพูดกันตามตรงสิ อย่าเก็บเอาไว้ในใจเลยนะหยุน พี่รับฟังเจ้ามาโดยตลอด ไม่เคยที่จะไม่รับฟัง ทำไมเจ้าถึงไม่ไว้ใจพี่ล่ะ
骑行时当心些，
เจ้าบอกพี่ทีว่าเจ้าเป็นอะไร
莫要摔下马了。
พี่รู้ว่าเจ้าแปลกๆไปนะ
知道了，知道了，师姐你就放心吧。
เราอาจจะไม่เหมือนเดิม มีอะไรที่ติดค้างในใจเจ้าอย่างนั้นเหรอ ทิวทัศน์ในหางโจวริมทะเลสาบซีหูบนสะพานแบบเนี้ย มันน่าสวยจริงๆ ศิษย์พี่รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงพาท่านมาดู ข้าอยากให้ท่านได้เห็นสิ่งที่สวยงาม และธรรมชาติที่สวยงาม และบรรยากาศดีๆ ข้าหวังดีต่อท่าน เพราะว่าความจริงแล้ว สิ่งที่อยู่ในใจของข้ามาตลอดก็คือ คืออะไรเหรอหยุม เจ้าบอกพี่ได้แล้ว อย่าปล่อยให้พี่แปลกใจนานกว่านี้เลย ก็ได้ ข้าจะบอกท่าน ข้าก็อยากให้พี่เป็นสุขแล้วก็มีความสุข เพราะว่าข้านั้นอยากอยู่ข้างกายท่าน มากกว่าเป็นน้องสาว ข้าไม่ได้อยากแค่เป็นแค่น้องท่าน ไม่อยากเป็นแค่ศิษย์น้องอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันสองคนแล้ว ข้าจะบอกความจริงกับท่าน ศิษย์พี่หญิงเย่ ความจริงข้าอยากอยู่กับท่านไปจนแก่เฒ่า ให้เราได้อยู่ด้วยกันสองคน ข้าไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่ว่าข้าเพียงแค่อยากอยู่กับท่าน ตลอดไปโดยไม่ให้ท่านเป็นของใครจะได้ไหม เจ้าก็อยู่กับพี่ตลอดอยู่แล้ว เจ้ากลับไปอยู่กับข้าได้ทุกเมื่อ เจ้าก็ต้องออกไปผจญภัยของเจ้า พี่เข้าใจ แต่พี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ พี่ก็อยู่รอเจ้านี่ไง
哎，骑行时当心些，
ไม่ใช่แบบนั้นนะศิษย์พี่
莫要摔下马了。
ข้าหมายถึงว่าอยู่แบบครอบครัว
知道了，知道了，师姐你就放心吧。
ข้าอยากจะอยู่กับท่านเลยอ่ะ เหมือนอย่างชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ที่พอดรักกัน เหมือนอย่างสามีภรรยาที่แต่งงานกัน เหมือนอย่างคู่รักที่อยู่ด้วยกันยังไงล่ะ ข้าพาท่านขี่ม้าเข้าป่าแบบนี้อาจจะกล้าหาญที่จะพูดมากขึ้นนะ แต่ว่าแถวนี้ในเมืองคนมันเยอะเหลือเกินอ่ะ ไม่รู้จะหาที่ที่ไม่มีคนได้ยังไงอ่ะ ข้าอาจจะพูดอย่างนั้นแหละว่า ความจริงแล้วเดินไปที่ไหนก็มีคนนะเนี่ย ขี่ม้าไปที่ไหนก็มีคนอ่ะ ความจริงแล้วข้าหาที่สงบเพราะว่าข้าเขินอายมากเลยอะที่ข้าต้องบอกความจริงกับท่านน่ะ ข้าอยากอยู่กินกับท่านฉันสามีภรรยานั่นแหละ นั่นคือความจริงที่อยู่ในใจของข้า ศิษย์พี่หญิงเย่ข้าขอโทษนะ จะพูดจริงๆเหรอสยุมศรี ใช่แล้วแหละ คือข้าไม่ได้คิดกับท่านเป็นแค่ศิษย์พี่ศิษย์น้องอ่ะ ข้าคิดกับท่านเป็นสามีภรรยา หมายถึงว่าเหมือนอย่างคู่รักชายหญิงที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา ข้าคิดกับท่านเช่นนั้นน่ะ ท่านรู้เช่นนี้แล้วท่านจะโกรธข้าไหม ท่านจะเกลียดข้าหรือเปล่า เช่นนี้แล้วท่านคงไม่อยากเห็นหน้าข้าถ้างั้น ข้าไปก็ได้นะข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละข้าจะกลับไทยเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวก่อนสยุม สยุมสีเดี๋ยวก่อนสิ เจ้าอย่าเพิ่งไป เจ้าใจเย็นก่อนนะเรามาทำท่านี้กันดีกว่า เจ้าอย่าโกรธอะไรพี่นะแล้วก็เจ้าอย่าเพิ่งเสียใจ เรามาทำท่านี้ด้วยกันก่อนสิ แบบนี้ไงท่าถ่ายรูปอะ ศิษย์พี่หมายความว่าไงเนี่ย นี่ ตกลงท่านรู้สึกไงกับข้ากันแน่เนี่ยข้าอุตส่าห์บอกความจริงกับท่านแล้วนะความในใจอะ ถ้าข้าทำท่านี้หมายความเช่นไรนี่มันท่าคู่รักออกมาเดทกันนะศิษย์พี่ หรือว่าความจริงท่านเองก็ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกเจ้าเท่าไหร่ ข้ารู้เพียงแค่ วันนี้ข้าสนุกมากที่เจ้าพาข้ามาเที่ยวเราได้อยู่ด้วยกัน และข้ามีความสุข ข้าสนุกกับสิ่งเหล่านั้น ข้ารู้เพียงเท่านี้ ข้าบอกได้แค่นี้แหละ เรื่องอื่น ข้ายังไม่รู้เลย ขอเวลาให้ข้าหน่อยแล้วกันนะหยุ่ม พี่เองก็ยังไม่แน่ใจอะเรื่องนั้น พี่ตอนนี้พี่สับสนมากเลย ขอทำท่านี้ก่อนแล้วกัน ได้เลยสิพี่ถ้างั้น คราวหน้าพี่ค่อยมาให้คำตอบข้าก็ได้ดีไหมล่ะ ข้าก็ยังรอท่านได้และยังคงรอ ข้าจะอดทนรอวันนั้นจนกว่าวันที่ศิษย์พี่รู้ใจตนเองนะ ขอโทษนะหยุ่ม สยุมสีพี่เองก็ยังไม่แน่ใจ ขอเวลาพี่หน่อยแล้วกันพี่ขอโทษเจ้าจริงๆที่ยังตอบรับเจ้าไม่ได้ในตอนนี้ เพราะเราต่างก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันมานาน จะให้ข้ารู้สึกอย่างอื่นกับเจ้า ในตอนนี้พี่อาจคิดว่ามันยังเร็วเกินไปนะมั้ง
齐庆是偷新鞋，我有摔下马了。知道了，知道了，师姐你就放心吧。
แค่ศิษย์พี่ไม่เกลียดข้าข้าก็ดีใจแล้วอ่ะ ศิษย์พี่จะปฏิเสธข้าก็ไม่เป็นไรข้าเข้าใจ ข้าเสียใจคนเดียวได้ไม่เป็นไร ข้าอดทนรอได้รอกว่าวันที่ศิษย์พี่จะรู้ใจตัวเอง ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไรอย่างน้อยข้าได้บอกความจริงกับศิษย์พี่ไปแล้ว แค่นี้ข้าก็พอใจแล้วข้าขอโทษที่ทำให้ศิษย์พี่ลำบากใจ ถ้าเกิดท่านไม่อยากฝืนใจตอบรับความรู้สึกของข้าท่านก็ไม่จำเป็นต้อง ฝืนใจตนเองนะ ข้าอยากแค่ได้อยู่ใกล้ศิษย์พี่เย่เสี่ยวชิงเท่านั้น ท่านไม่ต้องมารักข้าก็ได้ให้ข้ารักท่านผู้เดียว เท่านี้ก็เพียงพอ สยุมศรีพี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษจริงๆให้เวลาพี่ ได้ถามใจตัวเองหน่อยแล้วกัน พี่ก็ไม่รู้จริงๆว่าพี่รู้สึกเช่นไรกับเจ้ากันแน่